สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken นะครับ นี่คือ Soken Blu-ray Disc BP สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken รุ่น BP สิบเจ็ด นะครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ BP สิบเจ็ด นะครับเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ผมเพิ่งได้มานะครับ ไม่มีรีโมทนะครับคุณผู้ชม นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc Player ยี่ห้อ Soken นะครับ ตัวนี้ รองรับระบบภาพ สาม มิติหรือว่า สาม ดี นะครับ จะมีถ้าตัวไหนรองรับก็จะมีโลโก้บอกแบบนี้นะครับ Blu-ray ทรี ดี หรือว่า Blu-ray สาม ดี นะครับ รองรับระบบเสียง Dolby True เอช ดี นะครับ แล้วก็ ดี ที เอส นะครับ Digital Theater System Digital Surround นะครับ บี ดี Live นะครับ หรือว่า บี ดี Live นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ ดี วี ดี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมี เป็นช่องเสียบสายแลนแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ อาร์ ซี เอ หรือว่า เอ วี แล้วก็ Component แล้วก็ Optical แล้วก็ Coaxial นะครับ ครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่านี่นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า Coaxial ตัวนี้เป็น Optical นะครับ พวกนี้ก็ เอ วี เหลืองแดงขาว แล้วก็ Component นะครับ แล้วก็ เสียบ ยู เอส บี เสียบสายแลนแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ผมต่อด้วยช่อง อาร์ ซี เอ เหลืองแดงขาวนี่เองนะครับ ต่อเข้ากับ เจ้ามอนิเตอร์เล็กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้ไม่มีรีโมทนะครับ สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ถ้า กดเปิดตรงนี้ไม่ติดนะครับ ให้เรากดถาดออกมาได้เลยนะครับ ระบบจะทำงานอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนกับว่าเปิดเครื่องนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่แผ่นเพลงเข้าไปนะครับ เป็น ซี ดี Audio นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ซี ดี Audio นะครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบ เล่นแผ่น ซี ดี Audio ก่อนนะครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken รองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับ หรือว่าภาพ สาม ดี นั่นเองนะครับ Soken BP สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า Soken BP สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เพลงเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ ปิดนะครับ เพราะว่า เวลาที่ผมอัปโหลดขึ้นทาง YouTube เนี่ยจะมีลิขสิทธิ์เพลงฟ้องมานะครับอ่ะแล้วก็แผ่น ดี วี ดี นะครับ เมื่อสักครู่นี้ เป็นแผ่น ซี ดี Audio นะครับ แผ่นเพลงอ่ะทีนี้ก็เป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับอ๋อขออภัยเป็นแผ่น ดี วี ดี นะครับ เป็นแผ่น ดี วี ดี อ่ะลองแผ่น ดี วี ดี ก่อน ภาพยนตร์เรื่อง อ่ากังฟูแพนด้านะครับ การเล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับ ในกรณีที่เครื่องไม่มีรีโมทนี้ก็จะมีมีประสบปัญหายุ่งยากนะครับ บางที
แต่ครั้ง
มันติดที่เมนูเลือกภาษาหรือว่าเมนู play นะครับถ้าไม่มีรีโมทนะครับ
มหานคร
อันนี้เล่นได้ปกตินะครับ
นำพาความสุขและความรุ่งเรืองมามอบให้กับไพร่ฟ้าด้วยการคิดค้นประดิษฐ์ดอกไม้
ย้ำนะครับ กรณีที่เครื่องเล่น Blu-ray Disc หรือว่า ดี วี ดี ก็ตามนะครับ ถ้าแผ่นแผ่นไหนที่เขาทำมา ให้ต้องเลือกภาษาก่อนที่จะกด play เนี่ย มันจะติดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าบางทีเรากด play มันก็ไม่ได้เลือกภาษานะครับ มันต้องกดที่รีโมทของคำว่าโอเคหรือคำว่า ตกลงหรือ enter พวกนั้นนะครับ มันถึงจะได้นะครับ แต่กรณีที่บางแผ่นนะครับ เขาไม่ได้ทำให้เลือกภาษามาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาละครับคุณผู้ชมครับ ก็กดได้เลยนะครับอ่าสงสัยปุ่ม play รวนหรือเปล่าผมกดแล้วไม่เล่นนะครับ อ่ะลองแผ่นใหม่ไปเลยนะครับ เพราะว่าการที่ไม่มีรีโมทก็จะประสบปัญหาถ้าสมมุติว่าแผ่นไหนที่เขาทำมา ให้ต้องเลือกภาษามันก็จะติดอยู่ที่ภาษานะครับ ไม่มีเรมูเมนูกดก็จะไปไม่ได้นะครับเนี่ยเรื่อง Star Wars เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกท่านดูนะครับ เรื่องนี้จะติดที่ กดเลือกภาษาก่อนนะครับ แล้วก็หรือว่ากด play มันจะขึ้นเมนูให้ play นะครับ ถ้าแผ่น Blu-ray Disc นะครับ หรือว่าแผ่น ดี วี ดี นะครับ ไม่เหมือนแผ่น วี ซี ดี หรือแผ่น ซี ดี Audio ที่เล่นเลยนี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับ จะติด จะติดให้เราเลือกภาษานะครับ นี่ English นะครับ แล้วก็ มีอะไรครับนี่ English มีฝรั่งเศส มีเอสเปนยอนนะครับ พวกนี้นะครับ มี สเปนนะครับ ถ้าเราไม่มีรีโมทกดมันก็จะไม่ไป มันจะค้างอยู่แบบนี้นะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องเล่นเราไม่มีรีโมท ถ้าเจอแผ่นที่ ต้องเลือกภาษาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้มีรีโมทจะดีที่สุด อ่ะ ตัวนี้ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ กรณีแผ่นที่ จะต้องเลือกภาษาก่อนที่จะกด play นะครับ มา มาดูแผ่นต่อไปแผ่นอะไรครับ แผ่น Blu-ray เหมือนเดิมนะครับ Blu-ray disc สามมิติเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นก๊อปนะครับ แผ่นก๊อปแผ่นนี้ นี่ครับ เป็นแผ่น Blu-ray สามมิติเลย ตัวนี้ รู้สึกว่าจะไม่ติดที่เลือกภาษานะครับ แผ่น Blu-ray แผ่นนี้เขาทำมาน่าจะ ให้กด play แบบ automatic ไปเลยนะครับ กด play แบบ auto ไปเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับ ใส่แล้วก็เล่นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดอยู่ที่ภาษาไหม เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อันนี้แผ่น Blu-ray เล่นเลย นี่ครับตัวนี้เล่นเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม มิติด้วยนะครับ สาม ดี นะครับ เล่นระบบ สาม ดี เลยนะครับ ตัวนี้ Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken รุ่น BP สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยเลย สีดำสนิท สวยงามนะครับ เครื่องนี้สวยนะครับ เครื่องนี้สภาพเครื่องนี้ก็ยังคงสวยกิ๊บเลยนะครับ เหมือนกับว่าเจ้าของเดิมนี่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ดูนะครับ ดูหัวแจ็คนะครับ ยังไม่ผ่านการเสียบเลยนะครับ ดูแล้ว ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ หัวแจ็คทางด้านหลังนะครับ แผ่นนี้ไม่ติดเมนูนะครับ เล่นเลยครับ
แล้วในเมื่อเป็นสัตว์ก็ต้องให้ชีวิตกับมัน
ใส่เข้าไปแล้วก็เล่นเลยครับนี่ครับ อันนี้ขนาดต่อด้วยโหมดอาร์
ในแต่ละวันต้องเสาะหาอาหารจากฟาร์มรอบ
ซีเอก็ยังคงสวยงามนะครับดูนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เดี๋ยว
เล่นภาษาไทยด้วยนะครับตัวนี้ภาษาไทยออโต้เลย
คิดว่าฉันเป็นนกพิราบเหรอไม่ไม่ไม่นี่ไงฉันอยู่ตรงนี้ จริงๆฉันไม่ได้มีปัญหากับพวกนกหรอกนะ
สวยงามครับ
แต่บางทีก็กลัวเหลือเกิน พวกนี้ชอบเตรียมตะกร้าของว่างไว้เรื่อยบางทีก็มีขนมไว้ให้ฉันด้วย
สวยงามครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ยักมี
เล่นได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่า stop แล้วก็กด Open ออกมานะครับ มาดูกัน เดี๋ยวดูแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้จะติดภาษาไหม เดี๋ยวมาดูกันเป็น สาม ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้ สามมิติเหมือนกันนะครับ เป็นแผ่น สาม ดี เหมือนกันนี่ครับ เรื่องอะไรครับ แซมเบลซ่า แซมเบลเซียนะครับ แซมเบลเซีย ทรี ดี นะครับ สามมิติครับ อ่ะ มาลองดูว่าติดภาษาไหม เดี๋ยวผมจะไปหารีโมทนะครับ เผื่อเจอ ถ้าไม่มีรีโมทก็ถ้าใครสนใจก็ปล่อยไปตามนี้แหละครับ ก็ให้ไปหารีโมทเองนะครับ อันนี้เป็นแผ่นบลูเรย์นะครับ นี่ครับ แซมเบลเซียนะครับ ภาพยนตร์แผ่น แผ่นนี้ติดติดอ่ากดเลือกภาษาหรือว่ากด play นะครับ มันจะมีเมนูบอกนะครับ นี่ครับ ติดอยู่ที่ตรงนี้คำว่า play นะครับ เราเลื่อนเรากด play ไม่ไปนะครับ มันต้องใช้รีโมทนะครับ ใช้รีโมทในการในการกดคำว่าตกลงนะครับ คุณผู้ชมอ่ะทดสอบให้ทุกท่านรับชมเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Soken นะครับ เป็น Soken BP สิบเจ็ด นะครับ สวยงามนะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามสวยใสไร้ร่องรอยนะครับ นี่คือ Soken Blu-ray Disc Player BP สิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ